ทำไมถึงให้พรรคประชาชน
ครับ
น้อยกว่าปี 66 เหลือแค่ 135
ผมว่าวันนี้โจทย์ใหญ่พรรคประชาชน2เรื่องนะครับที่อาจจะยังต้องตอบกับสังคมอยู่หนึ่งก็คือการไปโหวตข้ามขั้วนะครับให้กับพรรคภูมิใจไทยอันที่2ก็คือเรื่อง MOA ในการแก้รัฐธรรมนูญที่ไม่สำเร็จตรงนั้นนะซึ่งถามว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ของพรรคประชาชนไหมก็พอสมควรนะแต่ก็มีการสำรวจนะครับว่าแล้วประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยคิดยังไงกับตรงนี้ที่เป็นฐานของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับเขามองว่าเรื่อง MOA เนี่ยก็เข้าใจได้ว่าทำดีที่สุดแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 31% นะแต่บอกว่าเดินเกมพลาดใน 32 มันก็ก้ำกึ่งนะ และในขณะเดียวกันพอบอกว่าดีลล่มเนี่ยจะส่งผลต่อการตัดสินใจที่จะเลือกพรรคประชาชนต่อไปไหมนะบอกว่าไม่เลือกแล้ว 45 บอกว่าเลือกเหมือนเดิม 42 เห็นไหมก็ยังก้ำกึ่งนะแต่พอบอกว่าแล้วพรรคภูมิใจไทยล่ะเป็นสาเหตุอะไรต่างๆไหมบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นผู้ผิดสัญญาชัดเจนใน
ก็ใกล้เคียง
45% คือพูดง่ายๆว่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่เป็นฐานของพรรคประชาชนจำนวนไม่น้อยก็ยังเห็นว่าภูมิใจไทยเป็นผู้ร้ายมากกว่าแต่พรรคประชาชนนั้นเป็นพระเอกที่ถูกหลอกนะพูดง่ายๆคืออย่างนั้นนะครับดังนั้นพอเป็นพระเอกที่ถูกหลอกเนี่ยตรงนี้ก็ไปสอดคล้องกับการสำรวจของหลายๆสำนักเลยที่บอกว่าณวันนี้คนที่ยังไม่ตัดสินใจหรือเห็นว่ายังไม่มีตัวเลือกที่ดีพออะไรต่างๆเนี่ยประมาณ 40% 40% ตรงนี้ผมว่าส่วนใหญ่ก็คือฐานของพรรคประชาชนนั่นแหละและอาจจะมีบางส่วนนิดหน่อยเป็นฐานของพรรคเพื่อไทยดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็ยังลังเลอยู่ว่าตกลงแล้วจะเอายังไงกันแน่นะดังนั้นในเบื้องต้นเนี่ยผมจึงประเมินว่าพรรคประชาชนอยู่ที่120นะไม่เกิน150คือเท่าเดิมไว้ก่อนนะแต่ถ้าสามารถแก้โจทย์เหล่านี้ได้ก็มีโอกาสที่จะเกินนี้นะแต่ณตอนนี้ผมคิดว่าก็ยังไม่ง่าย
มันจะมีปรากฏการณ์อะไรช่วงท้ายเหมือนกับที่คุณพิธาเคยทำได้
ครับ
ก่อนการเลือกตั้งไหมอาจารย์
ถ้าจะมีปรากฏการณ์ที่เป็น springboard ลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันต้องมีแม่เหล็กหรือมีพลังดึงดูดนะครับแล้วก็ต้องมีแรงส่งด้วยพลังดึงดูดเนี่ยก็คือในแง่ของตัวแคนดิเดตนายกวันนี้พอเรามาดูแคนดิเดตของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับคุณเท้งก็ดีคุณไหมก็ดีหรืออาจารย์ต้นก็ดีเนี่ยยังไม่มีแรงดึงดูดเท่าคุณพิธานะเพราะคุณพิธาเนี่ยนอกจากมีมิติการเมืองในภาพของข่าวการเมืองแล้วก็ยังมีมิติการเมืองในเรื่องของความบันเทิงข่าวบันเทิงความเป็นเซเลบอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้มิติการเมืองเขามันกว้างขวางและเข้าถึงคนทุกกลุ่มได้มากกว่านะซึ่งแคนดิเดต3ท่านณปัจจุบันนี้ของพรรคประชาชนเนี่ยอาจจะไม่มีตรงนี้นะและประการที่2คือว่าแรงส่งทางการเมืองครับในปี 2566เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกหลังจากอำนาจคสช.นั้นคลายตัวนะปี 62 จริงอยู่เป็นการเลือกตั้งหลังการรัฐประหารแต่อำนาจคสช.ยังไม่คลายตัวครับนะท้ายสุดพลเอกประยุทธ์ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับพร้อมกับพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าวันนี้เนี่ยพอปี 66 เนี่ยปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้วอำนาจพอเริ่มคลายตัวเนี่ยการต่อสู้แข่งขันในสนามเลือกตั้งมันก็กว้างขวางได้มากขึ้นนะครับและขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นเกิดสถานการณ์โควิด -19 นะคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงรัฐบาลการทำงานภาครัฐและเกิดม็อบปี 63-64 ของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะอันเนื่องมาจากการยุบพรรคอนาคตใหม่การยุบพรรคก้าวไกล สิ่งเหล่านี้ก็เป็นแรงส่งพร้อมกับเรื่องของตัวบุคคลคือตัวคุณพิธานะที่สามารถโกยเก็บคะแนนในเวทีดีเบตเนี่ยเป็น springboard ให้เขากระโดดมาเป็นอันดับหนึ่งแต่วันนี้ยังไม่เห็น
แต่ตั้งแต่ 66 ถึง 69ก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยมันไม่มีปัจจัยเหล่านั้นที่เป็นแรงส่ง
ครับ ครับ มันยังไม่มีปัจจัยเหล่านี้เลยใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าบอกว่าพรรคประชาชนก็ยังอยู่กับฐานเดิมของเขานั่นแหละนั่นคือฐานทางอุดมการณ์ซึ่งฐานทางอุดมการณ์นั้นก็คือฐานที่มาจากสมัยอนาคตใหม่นะครับแต่ว่าอาจจะมาเติมในสมัยของพรรคก้าวไกลเข้าไปบ้างนะครับผมเชื่อโอกาสจะขยายมากกว่านี้ยังไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เขาบอกว่าจะไปถึง251ให้เป็นพรรคเดียวอันนี้ยากเลยนะครับยากเลยเพราะอะไรเพราะหนึ่งก็คือกติกาทางการเมืองมันไม่ได้เอื้ออำนวยอยู่แล้วนะครับรัฐธรรมนูญปี 60 กฎหมายเลือกตั้งสสเหมือนเดิมทุกอย่างนะเพราะนั้นมันก็ทำให้เกิดเกมการเมืองใน2ระดับเกมในสนามเลือกตั้งกับเกมในการจัดตั้งรัฐบาลนะเหมือนที่เราคุยกันเนี่ยแหละครับว่าสุดท้ายในสนามเลือกตั้งถึงใครชนะอันดับหนึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็นแกนนำในจัดตั้งรัฐบาลแล้วตั้งแต่เราใช้รัฐธรรมนูญปี 60 มาเนี่ยเรามีการเลือกตั้ง2ครั้งคือการเลือกตั้งในปี 62 และ 66 ปรากฏว่า2ครั้งเนี่ยพรรคได้อันดับหนึ่งไม่เคยจัดตั้งรัฐบาลได้เลยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นกติกาที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อสภาวะแวดล้อมแบบนี้อยู่แล้ว
ฉะนั้นแม้ว่าพรรคประชาชนจะยังมาเป็นอันดับหนึ่งก็ตาม
ครับใช่ครับ
แต่ด้วยกติกาที่มันยังเหมือนเดิมเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ไม่เชื่อว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้
ใช่และอันที่สองการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองและกลุ่มการเมืองอันนี้ก็กติกาเอื้ออำนวยอีก30วันนะครับให้ย้ายพรรคได้อะไรได้เราจึงเห็นการไหลของสสไงเป็นแม่น้ำที่ผมเปรียบเทียบเหมือนเป็นแม่น้ำสายใหญ่สายกลางแล้วสายเล็กนะสายเล็กเนี่ยแทบไม่ค่อยมีความหมายหรอกเพราะว่าไหลไปพรรคนู้นพรรคนี้นิดหน่อยๆแต่สายที่มีความหมายคือสายใหญ่กับสายกลางสายใหญ่ไหลไปไหนไหลไปที่ปลายทางคือภูมิใจไทยนะและสายกลางไหลไปไหนไหลไปที่ปลายทางคือพรรคกล้าธรรมเพราะสองพรรคนี้คือพรรคที่มีแม่น้ำไหลไปมากที่สุดนะแล้วถามว่าแม่น้ำเหล่านั้นไหลอย่างไหนไหลสองพรรคใหญ่เดิมครับก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
ใหญ่ ภูมิใจไทย โอเค
นะฮะในขณะที่หลายคนอาจจะบอกว่าเพื่อไทยเลือดไหลไม่หยุดอะไรต่ออะไรต่างๆเอาเข้าจริงไม่ใช่นะครับมีการรวบรวมข้อมูล
ครับ ไม่เยอะนะ
9% กว่านะแต่พรรคที่เลือดไหลมากสุดนะคือชาติไทยพัฒนาพบไป
ครับ
100% รองไปก็รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐอะไรต่างๆเพราะนั้นแม่น้ำต้นน้ำเนี่ยที่ไหลไปก็ไหลไปจากพรรคเหล่านี้แล้วพอเราไปดูในแง่ตระกูลการเมืองอันนี้น่าสนใจอีกนะครับตระกูลการเมืองเนี่ยในส่วนพรรคเพื่อไทยเดิมมีอยู่75ตระกูลวันนี้เหลือ70ตระกูลก็ไม่ได้หายไปเยอะนะ แต่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเดิมมีอยู่48ตระกูลทำไมวันนี้กลายเป็น86ตระกูลล่ะเอ๊ะมันมาจากไหน มันมาจากไหนมาจากสายใหญ่ที่สุดเลยนะครับก็คือพลังประชารัฐไหลไปนู่น26ตระกูล รองลงไปก็คือในส่วนของประชาธิปัตย์ครับไหลไป 25ตระกูลรวมไทยสร้างชาติ20ตระกูลและชาติไทยพัฒนา8ตระกูลไหลไปจากเพื่อไทยที่ไปอยู่ตรงนั้นแค่5ตระกูลเอง
รวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ เพิ่มขึ้นมา2เท่าตัว
เพิ่มมา2 ตัวจาก 48เป็น 86
สำหรับภูมิใจไทย นี่ยังดีนะเปรียบเทียบกับเป็นแม่น้ำนะไม่เปรียบเทียบเป็นฝนตก
ครับ <laughs>